สวัสดีค่ะ UniverseTarot Channel วันนี้มาเช็ค Energy ให้ทุกท่านนะคะ จิตวิญญาณขั้นสูงสุด ขออัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำทุกท่านนะคะ จิตวิญญาณขั้นสูงสุด ใบแรกค่ะ จิตวิญญาณขั้นสูงสุดคือการพัฒนาทางด้านจิตใจนะคะ ให้เรามีความนิ่งนะคะ ความนิ่งแล้วก็จะทำให้เกิดสติปัญญาที่เฉียบคมนะคะ สามารถที่จะพิชิตทุกอย่างได้นะคะ การพัฒนาทางด้านจิตใจนะคะ จะทำให้เราเอ่ออยู่เหนืออุปสรรคทั้งหมดนะคะ จะทำให้เราเอ่อได้ความรู้และครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทั้งสติปัญญา ความฉลาด ความสงบนิ่งนะคะ เราจะอยู่เหนือทุกสถานการณ์นะคะ การพัฒนานี้ทำให้เราพบกับความสุขนะคะ ค่ะ เมื่อเราพัฒนาไปถึงขั้นสูงสุดนะคะ จิตวิญญาณของเราจะมีแต่แสงสว่าง มีแต่ความสุข มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เอ่อ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมอบแต่สิ่งดีๆให้เรานะคะ ค่ะ การที่เราเอ่อพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณทำให้เรารับแต่พลังงานบวกนะคะ พลังงานลบเราตัดออกตลอดนะคะ ถึงจะมีเข้ามากระทบเราจะตัดออกได้นะคะ ถ้าพัฒนาไปถึงขั้นสูงสุดแล้ว เราจะอยู่เหนือความทุกข์ทั้งปวงนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ ค่ะ ก็ยังไงการพัฒนาจะมีสเต็ปไปเรื่อยๆนะคะ คือถ้าไปถึงขั้นสูงสุดเนี่ย เราจะมีแต่พลังงานบวกนะคะ เราจะไม่มีพลังงานลบเลยนะคะ ถ้าเราเอ่อจิตสงบและนิ่ง เราจะพบความสุขตลอดเวลานะคะ จะทำให้มีแสงสว่างเข้ามานะคะ ในชีวิตค่ะ เป็นผู้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทั้งความสุขและความประสบความสำเร็จนะคะค่ะ ขอให้ท่านรับพลังงานนี้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ